สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เรามาสนุกกันต่อกับชายาทระนงค่ะ อูหลงผันตื่นตระหนกตกใจ รีบคุกเข่าร้องขอความเมตตา โดยสัญชาตญาณหลี่เฉียนไม่อยากทำลายบรรยากาศ นางคลี่ยิ้มอย่างซุกซนคว้าแป้งขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วก็โยนกลับไป ทันใดนั้นบนใบหน้าของอูหลง อูเหยียนก็เปอะเปื้อนไปด้วยแป้งขาวๆ ดูเหมือนกับตัวตลกบนเวทีละครอย่างไรอย่างนั้น เจ้าหลิงซึ่งอยู่อีกด้านก็ทนต่อไปไม่ไหว นางหัวเราะออกมาเสียงดังพลืด แม้แต่เจ้าหมิ่นซึ่งมีสีหน้าราบเรียบก็กระดกมุมปากเป็นรอยโค้งตามไปด้วย ครั้นหลี่ฉวนเห็นดังนั้นก็จึงป้ายมือทั้งสองข้าง ซึ่งก็เปรอะเปื้อนแป้งจนเต็มไปหมด ลงบนใบหน้าของเจ้าหมิ่น เขาตกอกตกใจในทันใด ตะลึงอึ้งงันไปพักใหญ่ เจ้าหลิงมีปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าหลี่ฉวนกำลังจะเปลี่ยนเป้าหมายมาจู่โจมตนเอง นางก็หวีดร้องพร้อมกับรีบวิ่งหนี ด้วยเหตุนี้หลี่ฉวนก็จึงวิ่งไล่เจ้าหลิงไปทั่วบ้าน ทั้งลานหน้าบ้านลานหลังบ้าน ในเสี้ยวพริบตาที่ประตูก็ถูกเปิดออก สิ่งที่โจชียงเห็นก็คือภาพฉากนี้ หลี่ฉวนผู้กำลังแย้มยิ้มอย่างสดใสเจิดจ้าราวกับดวงตะวัน เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นก็เชยคางของนางขึ้นมา มองดูแป้งที่เปลอะทั่วร่างของนาง ผมเผายุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิง ท่าทางนั้นดูสกปรกมอมแมมยิ่ง แต่ว่าเขากลับมิอาจหักห้ามใจให้ถอนสายตาออกไปได้ เจ้าหลิงเห็นว่าหลี่ฉวนถูกคนกักตัวเอาไว้ จึงหลบไปแอบจนไม่เห็นแม้แต่เงาราวกับเปลวควัน คู่หนึ่งผ่านไป หลี่ฉวนเอ่ยถามเขาว่าข้าสวยมากหรือ มีใครจ้องมองผู้อื่นแบบเขาบ้างเล่า ช่างไม่มีมารยาทเอาเสียเลย นางบู้ปากกะเงากะงอดเล็กน้อย สวยมาก สวยจนมัจฉาจมวารีปักสีตกนภา จันหลบโฉมสุดามวลพกาละอายนาง งดงามล่มบ้านล่มเมือง เขาพ่นวาจายาวพลืดออกมาจากปาก โดยไม่แม้แต่จะหยุดคิด สองประโยคด้านหน้าบรรยายได้ดียิ่ง แต่ประโยคหลังข้าไม่เอา หญิงงามล่มบ้านล่มเมืองชะตาชีวิตมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นางย่นจมูกส่ายศีรษะอย่างช้าๆ คิดมากไปแล้ว นิ้วมือของเขาเคาะลงบนหน้าผากของนาง การกระทำเนี้ยเขามักจะทำบ่อยๆเมื่อครั้งเยาว์วัย ข้าจะถูกเคาะจนโง่เอานะ มือของนางนั้นก็ลูบหน้าผากไปไป นี่เป็นวาจาที่นางมักจะพูดบ่อยๆ เมื่อครั้งเยาว์วัย นางย่นจมูก ในดวงตาก็เปี่ยมล้นไปด้วยความอ่อนโยนร่ามุนระไมข้ารู้แล้ว รู้อันใดเล่า เขาดึงมือของนางออก ตรวจสอบดูว่าหน้าผากของนางนั้นเป็นรอยแดงหรือไม่ ก็รู้ว่าท่านอิจฉาที่ข้าเฉลียวฉลาด ท่านก็เลยอยากเคาะหัวข้าให้ข้าโง่เง่า อาจารย์จะได้ชื่นชมท่านเยอะๆ ข้าชั่วช้าปานนั้นเชียวหรือ เขามองค้อนนางแวบหนึ่ง ความชั่วช้ามิได้เขียนเอาไว้บนใบหน้าเสียหน่อย เช่นนั้นเป็นอย่างไรเล่า แต่สลักไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ ประทับไว้ในเนื้อใน แต่ว่าใช้รูปโฉมอันงดงาม น่ามองห่อหุ้มเอาไว้ ทำให้คนไม่รู้ว่าเขาเป็นวิญญูชนตัวปลอม เป็นคนชั่วช้าตัวจริง พอคิดวางแผนเล่นงานผู้อื่นขึ้นมา หัวใจดวงนั้นมิได้ชั่วช้าอำมหิตธรรมดาธรรมดาเลย นี่มิใช่วาจาน่าขำขันอันใดนัก แต่กลับทำให้เขาหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดังลั่น พักใหญ่ผ่านไปกว่าจะหยุดหัวเราะได้ เขาจับไหล่นางเอาไว้ จากนั้นก็ย่อเอวลง พิจจ้องมองด้วยท่าทีหนักแน่นจริงจัง ต่อให้ข้าเป็นวิญญูชนตัวปลอม เป็นคนชั่วช้าตัวจริง ต่อให้ข้าวางแผนเล่นงานคนทั้งโลก แต่เฉียนเอ๋อเจ้าไม่จำเป็นต้องหวาดระแวงข้า เพราะข้าไม่มีทางคิดร้ายกับเจ้าเด็ดขาด ถ้อยคำของเขาทำให้หัวใจของนางเต้นตึกตัก จับจ้องใบหน้าของเขาอย่างทึ่มทื่ออึ้งงัน ในชั่วพริบตานั้น นางรู้สึกว่าบนโลกนี้ไม่มีบุรุษคนใดที่ดีกว่าเขาหล่อเหลากว่าเขา องอาจกล้าหาญกว่าเขาอีกแล้ว นางคิดว่าต่อให้เอาเทพเซียนมาวางไว้ตรงหน้านาง นางก็ไม่คิดจะมองแม้แต่แวบเดียว เพราะว่าในสายตาในหัวใจของนางล้วนอัดแน่นเต็มปรี่ไปด้วยบุรุษผู้นี้ ด้วยเหตุฉะนี้ทั้งสองก็จึงสบตากันอย่างเนิ่นนาน โดยไม่เอ่ยวาจาใดๆออกมาแม้แต่คำเดียว หลี่ฉวนนั้นก็รู้ว่าโจชียงมีเวลาเหลือไม่มากแล้ว เขาจงใจอ้อมทางแวะมาหานางเพียงเพื่อให้ได้เห็นหน้านางแค่แวบเดียวจริงๆ แต่ว่าใจคนเราก็มักจะละโมบโลภมาก นางไม่อยากให้เขากลับไป นางอยากจะรั้งเขาเอาไว้ตลอดไป จนกระทั่งถึงเวลาที่จำต้องจากกัน จู่ๆเขาก็กอดนางเอาไว้ในอกอย่างแนบแน่น เขากอดรัดอย่างรุนแรง ราวกับต้องการจะบดขยี้นางเข้าไปในร่างกายของตนเอง จนแทบทนไม่ไหว เขาอยากจะพานางไปที่สนามรบด้วยใจจะขาด เขาเกลียดชังสกุลหวังและไต้อ๋องที่สร้างเรื่องวุ่นวายทำให้เขาและนางมิได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในคืนวันไหว้พระจันทร์ ในที่สุดเขาก็คายมือออกแล้วก็เดินออกไป โดยไม่แม้แต่จะหันหน้ากลับมามอง นางมองดูแผ่นหลังของเขา นิ่งอึ้งเหม่อลอยอยู่เป็นนาน ยังคงไม่ได้สติกลับคืนมาจากอ้อมกอดนั้น กระทั่งวิญญาณกลับเข้าร่างใหม่อีกครั้ง นางก็รีบวิ่งตามออกไปที่ประตูใหญ่ แต่แล้วก็เห็นเพียงแค่ฝุ่นธุลีที่กีบเท้าม้าเหยียบย่ำจนฟุ้งตลบ มองไม่เห็นแผ่นหลังสูงใหญ่ของเขาอีกต่อไป นางก้มหน้าต่ำ รู้สึกกระฟัดกระเฟียดเล็กน้อย เอ่ยพูดพึมพำกับตัวเองว่า ยังจะบอกว่ามิได้วางแผนเล่นงานข้าอีกหรือ อ้อมกอดนี้ของเขาเล่นงานข้าเข้าแล้วไม่ใช่หรือไร เหตุใดถึงไม่กินกันเล่า อาหารที่ข้าทำไม่อร่อยหรือ อูเหยียนส่งเสียงเรียกทุกคน หลี่ฉวนตื่นขึ้นมาจากภวังค์ใบหน้าแต้มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ จากนั้นหันหน้าไปมองเด็กน้อยทั้งสอง ที่เผยสีหน้าเศร้าสร้อยออกมา ในหัวใจเจ็บแปบน้อยๆ คืนนี้คงเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ครั้งแรกของพวกเขา ที่ไม่มีคนในครอบครัวอยู่เคียงข้างกระมัง หลี่ฉวนกวักมือเรียกเจ้าหลิง นางเดินเข้าไปหา หลี่ฉวนจึงอุ้มนางเข้ามาไว้ในอก ใบหน้าน้อยๆของเจ้าหลิงก็แนบอยู่กับข้างแก้มของหลี่ฉวน ซุ้มเสียงอ่อนแผ่วชวนให้คนได้ยินแล้วรู้สึกแสบร้อนที่จมูก ท่านนะเล็ก ข้าคิดถึงท่านพ่อกับท่านแม่จังเลยเจ้าค่ะ สองพี่น้องเคยชินกับการเรียกหมินรงว่าท่านน้าใหญ่ เรียกหลี่ฉวนว่าท่านน้าเล็ก ทุกคราที่เทศกาลสำคัญเวียนมาถึง จะคิดถึงบิดามารดามากเป็นเท่าทวี ก็เป็นเรื่องธรรมดา หลี่ฉวนกอดนางเอาไว้ โยกไกวอย่างแช่มช้า แล้วก็แผ่วเบา บนดวงหน้าปรากฏรอยยิ้มอ่อนๆ เอ่ยต่อไปว่า หลังจากบิดามารดาเสียชีวิต ข้าถูกรับไปอยู่ที่วังหลวง ให้เต๋อเฟยเป็นคนเลี้ยงดู มีช่วงหนึ่งที่ข้าโศกเศร้ายิ่ง โศกเศร้าจนไม่อยากทำอันใดทั้งสิ้น อยากจะอยู่แต่ในผ้าห่ม แล้วก็เอาแต่คิดถึงบิดา คิดถึงมารดาเท่านั้น ต่อมาฮองเฮาตรัสกับข้าว่า ชวนเอ๋อ ถ้าหากเจ้ากตัญญูรู้คุณจริงๆแล้วก็ เช่นนั้นก็จงมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข มีชีวิตด้วยความพยายาม มีชีวิตอย่างสดใสเจิดจ้า มีชีวิตให้บิดามารดาที่อยู่บนสวรรค์ได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวของเจ้า ท่านนั้นเล็ก ท่านพ่อท่านแม่เห็นพวกเราจากบนสวรรค์ได้ใช่หรือไม่เจ้าคะ เจ้าหลิงเอ่ยถาม แน่นอน ถ้าหากเสี่ยวหมินเสี่ยวหลิงล้วนเป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณ เช่นนั้นก็ต้องระลึกเอาไว้ในใจตลอดเวลาว่า ท่านพ่อท่านแม่กำลังมองดูพวกเจ้าจากบนสวรรค์อยู่ คอยดูว่าพวกเจ้าจะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นเช่นไร เจ้าหมิ่นได้ยินดังนั้นก็ก้มหน้าหงุดไม่พูดไม่จาเขาเป็นเด็กที่มีความรู้สึกเฉียบไวเป็นที่สุดคนหนึ่งหลี่ฉวนมิได้บังคับให้พวกเขาเอ่ยตอบ นางเพียงแค่หั่นขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็คีบใส่ในจานของพวกเขา อาหารมื้อนี้พวกเขาก็กินกันอย่างค่อนข้างจะเงียบเชียบ มีแต่เพียงเสียงของจานเสียงของตะเกียบกระทบกันเท่านั้น แต่ว่าหลังจากทานอาหารเสร็จ เจ้าหมิ่นก็เงยหน้าขึ้นมา ในตาสีดำราวกับน้ำหมึก เปล่งประกายสุกสกาวาวับ เขาหยิบขนมไหว้พระจันทร์ขึ้นมากัดลงไปอย่างหนักหน่วง จากนั้นเอ่ยราวกับตัดสินใจอันใดบางอย่างได้แล้ว ท่านน้าใหญ่ท่านน้าเล็ก ข้าเข้าใจแล้ว ต่อไปข้าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลี่ฉวนขยี้ศีรษะเขาเล็กน้อยเอ่ยเบาๆว่า เข้าใจก็ดี พระคุณของบิดามารดายิ่งใหญ่กว่าท้องนภาจงอย่าได้ลืมเลือน แต่ก็อย่าลืมเลือนความปรารถนาในใจของพวกเขา ท่านพ่อข้าอยากให้ข้าเก่งกาจโดดเด่นเหนือใคร อยากให้ข้าดูแลน้องสาวให้ดีๆ เจ้าหมิ่นเอ่ย เจ้าหลิงเองก็เอ่ยตาม ท่านแม่อยากให้ข้าเรียนเย็บปักถักร้อย เรียนทำอาหารให้เก่งๆ วันข้างหน้าจะได้แต่งกับสามีดีๆ วาจาอ่อนโลกน่ารักน่าเอ็นดูของนางทำให้ทุกคนหัวเราะขึ้นหมิ่นหลงรวบตัวนางมาพร้อมกับเอ่ยยินดีด้วย เพียงประเดี๋ยวเดียวเจ้าก็หาอาจารย์เก่งๆได้ถึง3 คน งานเย็บปักถักร้อย ท่านน้าเล็กของเจ้าฝีมือเป็นเลิศยิ่ง ส่วนการเข้าครัวปรุงอาหาร ก็เป็นงานถนัดของน้าเหยียนและน้ารง หากมีพวกเราอยู่ วันหลังเสี่ยวหลิงจะต้องหาสามีดีๆได้แน่นอน เสียงหัวเราะใสกระจ่างดังแว่วแวนในที่สุดเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้ก็มีบรรยากาศคลึกคลื้นลื่นเลงขึ้นมาบ้าง คืนวันไหว้พระจันทร์คืนเดียวกันนั้น จันทราสุขสกาวลอยเด่นเหนือท้องนภา ณ เมืองหนานสู่กองทัพทหาร 150,000 ของโจชียง และกองทัพทหาร 150,000 ของนายหวังเทียนฝูเข้าประจันหน้ากัน หวังเทียนฝูคาดไม่ถึงว่าราชสำนักจะตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วทันควันเช่นนี้ ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันก็สามารถระดมกำลังพลได้แล้ว หวังเทียนฝูไม่รู้ว่าหมากที่เขาส่งมาปะปนอยู่ในค่ายทหารของโจชียงนั้นถูกเกลี้ยกล่อมให้แปรพักไปตั้งนานแล้ว แม้แต่ขุนศึกในกองทัพของเขาก็มีหลายคนที่คิดเอาใจออกห่างเช่นกัน โจชียงได้รับข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะยกทัพก่อกบฏกองทัพทหาร 150,000 นายก็จึงเข้ายึดครองชายแดนเมืองหนานสู่รอคอยให้สงครามเปิดฉากขึ้นตั้งแต่เมื่อครึ่งเดือนก่อนแล้ว ตอนนี้พวกหวังเทียนฝูนั้นกลับเป็นฝ่ายถูกขังอยู่ในเมืองหนานสู่แทน จะขยับเขยื้อนไปไหนก็มิได้ สองกองทัพเผชิญหน้ากัน ทั้งสองฝ่ายต่างกำลังรอให้ฝ่ายตรงข้ามก่อสงครามขึ้นมาก่อน ราตรีนั้นโจชียงทอดมองไปยังเมืองหลวงซึ่งก็อยู่ไกลแสนไกล เขาไม่รู้ว่าหลี่ฉวนจะฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างไร เขาหวังว่าหมู่บ้านดอกเหมยนั่นจะนำความสุขสันต์รื่นเริงมากมายมาให้กับนาง เขายกริมฝีปากระบายรอยยิ้มออกมา รู้ดีว่าตนเองจวนจะได้กลับเมืองหลวงแล้ว นายกองชั้นผู้น้อยในชุดเกราะสีขาวผู้หนึ่ง เดินมาอย่างข้างกายเขาด้วยฝีเท้าเร็วรี่อย่างที่คาดเอาไว้ จากนั้นก็เอ่ยเสียงต่ำเบาว่า ท่านอ๋องหวังเทียนฝู่ตายแล้วพะยะค่ะ รอยยิ้มแพร่ขยายจากมุมปากของโจชียง ไปจนถึงก้นบึ้งของดวงตา เวลารวดเร็วกว่าที่เขาคาดการเอาไว้เสียอีก เขาคิดว่าด้วยกำลังกายของหวังเทียนฟู อย่างน้อยคงจะยืดเวลาไปได้สัก10 กว่าวัน ดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตเคล้าสุรานารี ตลอดหลายปีมานี้จะบั่นทอนสุขภาพร่างกายของเขามากพอดู การสู้รบตบมือ เดิมทีควรกระทำอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้ง แต่เขานั้นไม่ถือสาที่จะเปิดศึกตัวต่อตัวกับหวังเทียนฟูกองทัพทั้งสองฝ่ายประจันหน้าคุมเชิงกันอยู่ เขามั่นใจว่าความสามารถของทั้งสองฝ่ายต่างกันลิบลับ สงครามครั้งเนี่ยฝ่ายตนจะต้องได้รับชัยชนะเป็นแน่แท้ แต่ว่าสกุลหวังกับยั่วยุโทสะเขาเข้าจนได้ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนรอบเข้าไปในค่ายทหารของสกุลหวัง ชูเฟยวางยาพิษกับเสด็จแม่ได้ เขาก็ปล่อยให้กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คืนสนองได้เช่นกัน เขาคิดว่าอย่างน้อยหวังเทียนฝูคงจะประคองอาการเอาไว้ได้จนถึงสิ้นเดือนเสียอีก แต่นึกไม่ถึงว่า ก็ดีทำให้สิ้นสุดโดยเร็วที่สุดก็แล้วกัน เขาคิดถึงฉวนเอ๋อแล้ว โจชียงกระดกริมฝีปากยกโค้ง เป็นรอยยิ้มอันชวนให้คนนั้นอกสั่นขวัญแขวน จากนั้นออกคำสั่ง นับจำนวนทหารยอดฝีมือมา 1,000 คน ให้ติดตามข้าไปบุกโจมตีค่ายศัตรูกลางดึก น้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ ในดวงตาของนายกองชั้นผู้น้อยในชุดเกราะขาวทอประกายวูบ เขารู้ว่าความดีความชอบอันใหญ่หลวงกำลังจะร่วงหล่นมาจากฟ้าแล้ว เรื่องราวต่างๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งสองฝ่ายสู้รบกัน เพิ่งสงครามเพิ่งจะปะทุ แม่ทัพหลักก็สิ้นชีวิตไปเสียแล้ว อย่าว่าแต่ฮ่องเต้เลย แม้แต่ราษฎรก็ยังรู้เลยว่าสงครามครั้งเนี้ยคงจะดำเนินต่อไปได้อีกไม่นาน วันที่ 16 เดือน 8 มีข่าวแพร่ลือออกมาว่าโจชียงนำกำลังทหารยอดฝีมือบุกเข้าโจมตีกลางดึก จับตัวนายกองใต้บังคับบัญชาของไต้อ๋องได้7 คน เขาแผดเสียงตะโกนดังกึกก้อง ชายชาตรีแห่งแคว้นต้าโจเอ้ย คมหอกคมดาบควรจะฟาดฟันใส่ร่างศัตรูมิใช่หันเข้าใส่ราษฎรเพื่อนพ้องร่วมชาติตน เพียงชั่วพริบตา ทหาร 150,000 นายใต้บัญชาของหวังเทียนฝูก็กราบตัวกราบใจในทันที วันที่ 27 เดือน 8 ไต้อ๋องปลอมแปลงตัวหมายจะหลบหนีออกจากหนานสู่ โจชียงสืบพบร่องรอยของเขาจึงมุ่งหน้าลงใต้ไล่ล่าจนจับตัวไต้อ๋องได้บริเวณชายแดนในที่สุด ครั้นไต้อ๋องเห็นว่าการใหญ่มิอาจสำเร็จเลยตัดสินใจชิงฆ่าตัวตายไปเสีย สงครามดำเนินมาถึงขั้นนี้ ฝ่ายโจชียงก็จึงเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น เมื่อข่าวนี้ถูกส่งกลับมา หลี่ฉวนก็เบาใจได้ในที่สุด ยามโจวี่ยงมาแจ้งข่าวที่หมู่บ้านดอกเหมย เขายังกำชับนางว่าอย่าคิดฟุ้งซ่านมากเกินไป นอนหลับให้เต็มอิ่ม พอเสด็จพี่รองกลับมาเนี่ยจะเห็นได้ไหมเจ็บปวดหัวใจไง ในใจของหลี่ฉวนรู้ดีว่าการที่วาจานี้เปล่งออกมาจากปากเขาได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ว่านางก็ดีใจยิ่ง นางกับเขาไม่ได้เป็นแค่สหาย แต่ยังเป็นพี่น้องกันอีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดก็ล้วนได้รับการแก้ไขแล้ว นางน่าจะวางใจได้แล้ว ไม่คิดมากฟุ้งซ่านอีก แต่ว่าผ่านไป3 วันแล้ว นางมิอาจข่มตาหลับมา 36 ชั่วยามเต็มๆ นางก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด นางทรมานกับเรื่องนี้ยิ่งนัก เพราะว่านอนไม่หลับ อาการปวดศีรษะของนางก็จึงรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน บางครั้งก็เจ็บปวดอย่างหนักหน่วง ภาพตรงหน้ากลายเป็นสีดำสนิท รู้สึกวิงเวียนราวกับฟ้าดินกับตาลปัตร นางรู้ว่าอาการแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดี แต่นางบอกตัวเองว่าจะต้องนอนหลับให้เต็มอิ่ม อย่าคิดเรื่องว้าวุ่นไร้สาระอีก หลังจากนั้นนางก็นับแกะนับไก่นับปลานับถั่ว หลังจากนับสิ่งที่นับได้จนหมดแล้วรอบหนึ่ง สติสัมปชัญญะก็ยังคงแจ่มชัดอยู่เช่นเดิม ได้ยินว่าคนที่นอนไม่หลับจะเป็นเช่นนี้ ยิ่งกลัวนอนไม่หลับก็จะยิ่งนอนไม่หลับ หลังจากนั้นก็จะตาสว่างอยู่ตลอดทั้งคืน แต่ยามกลางวันกลับอ่อนเพลียเสื่องซึมเป็นอย่างยิ่ง ฉวนเอ๋อท่านยังไหวหรือไม่ มินโรงถือตะกร้า เดินมายังใต้เพิงเถาวัลย์ บวบลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นจนเต็มเพิง หลายวันที่ผ่านมาอาหารทุกมื้อล้วนต้องมีบวบ น่าแปลกที่เด็กทั้งสองคนยังกินได้อย่างอร็ดอร่อย ไม่งอแงโวยวาย รู้ประสีประสาเสียจนชวนให้คนรักใคร่เอ็นดูยิ่ง นางสังเกตเห็นว่าหลี่ชวนกำลังพิงเพิงเถาวัลย์ไม่รู้ครุ่นคิดเรื่องอันใดอยู่ รู้สึกเพียงแค่ว่าหลี่ชวนมีสีหน้าขาวซีดยิ่งนัก แม้แต่คางก็ยังซูบตอบลง นางมักจะรู้สึกว่ามีอันใดบางอย่างไม่ปกติ แต่ยายเด็กผู้นี้กลับปิดปากเงียบ ราวกับเปลือกหอย ไม่ยอมพูดอันใดทั้งสิ้น หมิ่นรงวางตะกร้าลง เดินไปยังข้างกายของหลี่ชวน นางมองดูด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เมื่อวานยังนอนไม่หลับอีกหรือ จะกลับขึ้นเตียงไปนอนต่อหรือไม่ หลี่ชวนก้มหน้าพลางถอนหายใจ ถ้าหากกลับไปนอนต่อได้ก็คงดี2 วันมาเนี้ยนางจงใจนอนกิ้งเกือกไปมาในตอนกลางวัน แต่สุดท้ายกลับนอนจนปวดเมื่อยไปทั่วร่าง ไม่เป็นอะไรหรอก ข้าให้อู่หลงเข้าเมืองไปซื้อสุราฤทธิ์แรงมาแล้ว1ไห พอคืนนี้ดื่มให้เต็มอุราข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องหลับแน่ๆ นางคลี่ยิ้มไม่อยากทำให้มินรงนั้นเป็นกังวล เชิญหมอมาดูอาการดีหรือไม่ ท่านหมอคนก่อนก็บอกว่าไม่มีอันใดมิใช่หรือ ก็แค่คิดมากไปเท่านั้น น่าจะลองไว้วานท่านห้าให้หาหมอหลวงเก่งๆ มาดูอาการให้สักหน่อยนะ มินรงมิอาจวางใจ ก่อนออกเดินทางท่านรองก็กำชับนักกำชับหนาว่าให้นางดูแลชวนเอ๋อให้ดีๆ นี่เพิ่งจะผ่านไปแค่ไม่กี่วัน ชวนเอ๋อก็ซูบผอมจนมีสภาพเช่นนี้ นางเห็นแล้วรู้สึกสงสารจับจิตจับใจยิ่ง คงไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นกระมัง ลี่ชวนหัวเราะ คั้นแล้วจึงเอ่ย เฮ้อ ขอร้องเล่า เจ้าอย่าทำหน้าทุกข์ระทม เล่ากับสูญเสียบุพการีเลย หากเสี่ยวหมิ่นเสี่ยวหลิงเห็นเข้าจะต้องเป็นกังวลมากแน่ๆ เฮ้อ เด็กสองคนนั้นน่ะก็คิดมากเช่นเดียวกัน ชอบกลัวว่าหากตนเองทำอันใดผิดแล้ว จะถูกพวกเราขับไล่สายส่ง ไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาไปเอาความคิดเช่นนี้มาจากที่ใด เจ้าว่าจะเกี่ยวกับป้าหลี่หรือไม่ ป้าหลี่หรือ มีเรื่องอันใดหรือ หมิ่นหลงไม่เข้าใจว่าเจ้าหมิ่นเจ้าหลิงไปเกี่ยวข้องกับป้าหลี่ ซึ่งอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงได้อย่างไร ข่าวก่อนป้าหลี่มานั่งคุยดื่มชาที่นี่ พูดวาจาเลื่อนเปื้อน ไร้สาระเอาไว้มากมาย นางพูดอันใด นางพูดว่าสตรีต่อให้วางแผนชีวิตไว้ดีเลิศเพียงใด ก็ยังคงเป็นสตรีอยู่วันยังค่ำ พอเจอปัญหายุ่งยากก็อาจจะขาดความรู้ขาดประสบการณ์ มือไม้ลนลานอย่างมิอาจเลี่ยง ป้าหลี่นั้นมาทาบทามอีกแล้วหรือ หมิ่นรงขมวดคิ้ว มาอีกแล้วหรือ ก่อนหน้านี้นางก็เคยมาทาบทามหรือ หลี่ชวนถามกลับ ก็ใช่นะสิ นางนั้นเป็นคนกระตือรือร้น อยากจะหาคู่ให้พวกเราครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ข้าปฏิเสธนางไปแล้ว ฉะไหน นางถึงยังใบหน้าของหมินหลงก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าละอาใจ เขาอยากทาบทามพวกเราให้ใครหรือ คนหนึ่งก็คือเฒ่าแก่จางจากหมู่บ้านข้างๆ ป้าหลี่บอกว่าเขาอายุ 40 กว่าปี ภรรยาตายไปแล้ว2 คน ท้องของพวกอนุภรรยาก็ไม่เอาการเอางาน คลอดแต่บุตรสาวไม่คลอดบุตรชาย เขามีนาดีอยู่ราวๆ100 หมู่ นอกจากนั้นยังมีร้านขายของอยู่ในเมืองอีก 3-4 ร้าน มีเงินทองมากมายจนไม่มีที่จะเก็บ จะต้องมีบุตรชายเอาไว้สืบทอดสกุลให้ได้ อีกคนหนึ่งคือบุตรชายของลูกพี่ลูกน้องป้าหลี่ เห็นบอกว่าเพิ่งจะสอบได้เป็นบัณฑิตชิวไฉ พอแต่งเขาปุ๊บเจ้าก็จะได้กลายเป็นฮูหยินชิวไฉปั๊บเลยเอาละค่ะหวานขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยจากชายาทรนงของเราจะมาเป็นฮูหยินชิวฉายอย่างนั้นหรือนะคะ ไม่สิเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มีความกังวลขึ้นมาเนาะว่าอาการของหลี่ฉวนนั้นนะคะ จะเป็นอะไรรุนแรงหรือเปล่าเอ่ยหรือแค่ว่าเป็นกังวลเป็นห่วงพระเอกของพวกเรานะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ